ก็เห็นมันมา อัปเดตนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้ Open AI เนี่ยมันสามารถทำเจ้า Sora สร้างวิดีโอได้แล้ว ผมจะลองเข้าไปทดสอบดูนะครับว่า มันจะโอเคไหมนะฮะผมจะเข้าไปเริ่มต้นก่อนตอนนี้นะครับ มันบอกว่าaccount creation นะครับลองล็อกอินดูดิ นะครับ ก็จะมีบัญชีของผมขออนุญาตฟีดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กลับเข้ามานะฮะหลังจากที่ล็อกอินแล้วนะครับ มันจะมีงานจากของหลาย ๆ คนเนี่ยได้ ทำการ test ไว้แล้วลองดูดิไปยังไงวะเนี่ยอ้อนี่ไงช่องอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ prompt ที่ตำแหน่งข้างล่างนะฮะจะ prompt เราก็ลองดูดิว่าจะทำอะไรดี create ดูดิ หลักๆคือผมนึกอะไรไม่ออกก็ลองเอาแบบง่าย ๆ แล้วกัน อยากจะลอง ไฟ fighter นะครับ ทีนี้ผมรู้แล้วว่ามันต้องเหมือนกับไอ้พวกแบบ ตัวโมเดลของ HeyGen หรือไอตัววิดีโอ AI Text to Video หลาย ๆ ตัวแหละ น่าจะเหมือนกันนะครับ ผมลองพิมพ์แบบนี้กัน อยากเห็น fighting scene นะครับของมวยไทยสองคนที่ชกกันอยู่บนวัดโบราณแถวอยุธยาถึงอย่างนี้นะลองใส่อย่างนี้ดูนะครับ ก็จะใช้เวลาในการประมวลผล ผมถือว่าเร็วกว่าตัว PixVerse หรือตัว HeyGen นะของ Sora แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่มันแตกต่างจากตัวที่เคยใช้มาไหมเดี๋ยวลองดูกัน ระหว่างนี้ผมจะ skip นะครับ ช่วง skip ก็จะดูไปก่อน โอเค มันจะอยู่ที่เมนูในการสร้างนะครับ พอเมนูในการสร้างเนี่ยมันจะเห็นตัว เจ้า loading มาแล้วนะครับ ผมใช้เวลาเฉลี่ยโดยประมาณ 3-4 นาที อ่ะไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะดูแบบ ผิดปกตินิดนึงประหลาดนิดนึงเดี๋ยวอะไรดูอีกคลิปหนึ่งมันจะสร้างให้ 2 คลิปนะครับ เราจะมาดูกัน อันนี้ก็จะมีการการตอนชกแก้นิดนึงก็ดีเนาะ ยกขาสูงไปนิดนึงนะลอยแบบ ก้านคอก็ไม่ใช่นะฮะ เขี่ยขากันนะครับ เราสามารถ edit prompt ได้ ถ้าดูสังเกตนะ สมมติถ้าเกิดดู 2 ตัวนี้ดาวน์โหลดคลิปลงมา ลองกลับไปดูนะครับ ดาวน์โหลดคลิป เสร็จแล้วผมจะ ดูดิ edit prompt นะครับ เราสามารถที่จะปรับ edit prompt แล้วก็ปรับ ratio ของตัววิดีโอได้นะครับ ตัวนี้ ratio เป็นแนวตั้งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือนี้ลองใช้ skill แบบเป็นการถ่ายคลิปแบบตัว shadow boxing อะไรบางอย่างดูให้มันดูน่าสนใจนะครับ ตรงนี้ สิ จะดีขึ้นไหม อยากรู้เอาแบบ raining day ด้วยเพิ่มซีนของฝนตกด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลองกด generate prompt ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณไม่ถึงนาที 1-2 นาทีเอาอย่างนี้แล้วกันเฉลี่ยในการสร้างวิดีโอ 1-2 นาทีในการสร้างนะครับ แล้วก็ตัววิดีโอที่ออกมาเนี่ยก็ผมว่าก็ไม่ต่างจากของ HeyGen นะครับ แต่ตัวนี้คือจ่าย ChatGPT ตัว Plus เนาะดังนั้นก็จะได้เข้ามาใช้ ก็มันก็จะเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ใช้นะครับเนี่ยแนวตั้งผมก็ใช้ประมาณ 2-3 นาที skip ขึ้นมาเอาให้ดู มันก็โอเคขึ้นมาหน่อยแหละจริงๆ มันไม่ได้เหมาะกับการ ขยับแบบ เยอะแยะมากมายหรอก มันอาจจะทำตัว cinematic scene ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ